ค่ะเรามาส่งรถมือสองนะคะทะเบียนหนึ่งมม้าคอควายเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดให้กับพี่พัฒนะคะรุ่น หนึ่งจุดแปด HYBRID นะคะคันนี้เป็น HYBRID เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พัฒค่ะวันนี้พี่พัฒมารับรถที่ไหนคะนี่
ที่เบคคาเซ็นเตอร์ครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะตัวนี้ HYBRID เลย เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด HYBRID ของเรานี่คุณพี่ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยคุณพี่รบกวนมองกล้องเนาะอ่ะสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยใช้คนค้ำไหมคะพี่
ไม่ใช้คนค้ำครับ
ไม่ใช้คนค้ำเลยอะ HYBRID อะ HYBRID ไม่ใช้คนค้ำเอกสารยุ่งยากไหมคะ
เอกสารไม่ยุ่งยากครับ ก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบขับขี่แค่นั้นเอง
โอ้ยพื้นฐาน standard เลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะแล้วเอกสารไม่ยุ่งยากใช้เวลาในการรับรถอนุมัติสินเชื่อนานไหมคะพี่
ไม่นานครับ ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ไม่นานนะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้รถเนาะ
ครับผม
ก็ของแถมนะคะ
ของแถมก็มีคูปองน้ำมันห้าร้อย
อ่า
มีส่วนคูปองส่วนลดค่างวดงวดละสามพันห้างวด
ห้างวดเลยอ่า
ครับผม แล้วก็พวกประกันพรบ ปีแรกต่อให้ฟรีให้ฟรี
อ่าภาษีมิเตอร์เปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองโอนชื่อเรียบร้อยเนาะอ่ะเดี๋ยวปุ้ยสรุปให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด S อ่า หนึ่งจุดแปด HYBRID นะคะ ดาว สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะคะไม่ใช้คนค้ำด้วยเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะของแถมก็ได้คูปองส่วนลดค่างวดให้ สามพัน บาทห้าใบนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ยังได้น้ำมันอีกห้าร้อยบาทประกันพรบภาษี มิเตอร์ให้ในปีแรกพร้อมเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองเนาะขอความประทับใจกับเบสคาร์เซ็นเตอร์นิดนึงค่ะพี่
ก็ ก็ดีครับ รับรถไวดีเอกสารไม่ยุ่งยากง่ายๆ ก็ยังไงก็น่าจะได้ครับง่ายๆ
ง่ายๆ ค่ะได้เนาะก็ของเหลวเราก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณคุณพี่พัฒน์นะคะขอให้ขับขี่ปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ